สวัสดีครับวันนี้ผมอรุณศักดิ์และรายการรอยพระศาสดา ตอนนี้ผมอยู่ที่ เกาะช้างนะครับชื่อว่าเกาะตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด วันนี้ เป็นการโชคดีครับที่ได้มาเจอ พระครูลือชัยธรรมวัฒโน นะครับหรือพระอาจารย์ลือชัย ก็ เนี่ยครับเป็นวัดที่พระท่านได้มา จำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่พระอาจารย์ท่านได้สัมผัส เดี๋ยวเรามาเจอ และมาสนทนาธรรมกับ พระอาจารย์ลือชัยท่านนะครับว่า ท่านไปอินเดียมา ไปจาริกเนี่ยฮะท่านไปเจออะไร แล้วกำลังจะสร้างอะไรที่วัดแห่งนี้นะครับ
เว ป ติปฏิภาหายา สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะพยาวินาสายา ปาริตังบรูธมังคลัง เวปติปฏิภาหายา สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะโรคาวินาสายา ปาริตังบรูธมังคลัง อายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิตติยังสรณังคาฉามิตติยังปิสังฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคาฉา มิบุรพารสมิงปะโพธมุนังบุรพารสมิ
พาขึ้นไปดูสถานที่ จะสร้าง เจดีย์นะครับ
ยุงเยอะนะตอนเนี้ย ต้องไล่ยอดลงมาทีนี้ต้องเทพื้นให้เสร็จ
ไหนครับ
เทพื้นเสร็จ ทำบันไดขึ้นไปยอดแล้วทีเนี้ยไล่ยอดลงมา
ต้องทำยอดก่อนใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเป็นเจดีย์ นี่เป็นบทที่พระอาจารย์ได้มาสวดมนต์ทุกวันนะฮะ
และซะเยอะ มันไปมาสิบวันท่านไปหายเหลือเราองค์เดียว แล้วก่อนที่ก่อนจะเข้าพรรษาก็เจ้านะจังหวัดเขาก็ส่งอาจารย์แสนมานะ แต่ไม่รู้เขาไปคุยอะไรก็เจ้านะอำเภอเจ้านะตำบลไม่รู้ว่า ให้ผมมาเซ็นกันนึกว่าเซ็นอยู่พรรษาอ่าพอกลับมันเข้าพรรษาอ่าผมกลายเป็นรักษาการไม่หาย
จะสร้างเจดีย์ละแน่นอนละ แล้วแล้วจะเริ่มจากก่อสร้างอะไรก่อนแล้วใครมาช่วยฮะ
ก็ พอเริ่มสร้างเนี่ย โยมนี่ เขาบอกว่ามีคนจะให้แมคโครเขา
อ่า
เขาก็เลยเอามาเอามาทำเลย ได้แมคโครใหม่มาทำ
มีคนมาให้แมคโคร
แม่ได้แมคโครใหม่มาโยมอ่ะ
อ๋อ
เออเขาก็เลยเอาบรรทุกแมคโครมาทำให้เลย
อ๋อ
ทำฐานทำอะไร เออ
เออเออเออ
แล้วก็ อะไรอะกี่เดือนว่าหกเดือนว่าไงฐานล่างก็เสร็จเลยอ่ะ
อืม
ฐานล่างนี่จริงๆมันต้อง หลายล้าน
ฝังไอ้เขาเรียกว่าเสาเข็มอะไรลงไปแล้วอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ ใช่ โอ้ยเสาตั้งหลาย เก้าสิบต้น
แล้วที่ที่จะสร้างเนี่ยต้องเลือกที่ไหมอาจารย์มีพระอาจารย์มีคนมาบอกไหมหรือว่าพระอาจารย์เองนี่แหละ
อ๋อ คุณพานุวัฒน์เนี่ยเขามาเขาก็ชี้ชี้ว่าตรงไหน
พานุวัฒน์คือใครฮะ
ที่สร้างเนี่ยเป็นคนออกแบบสร้าง
อ๋อ
เขาก็ว่าตรงนี้ตรงนี้ตอนแรกเขาจะเอาข้างหลังนี่
ครับ
แล้วบอกมันมันไม่ได้เรื่องอะ
อืม
ก็เลยว่าเอาตรงโน้น แล้วพอ พอจะสร้างจริงๆเนี่ยอยู่ๆหลวงพ่อ ท่านก็มาวางศิลาฤกษ์ให้
หลวงพ่อเจ้าอาวาสเอ้ยเจ้าคณะ
ท่าตอน ตังตังก่อนเขายังไม่เป็นเจ้านะเป็นรอง
อื
มาวางศิลาฤกษ์ให้ปีสองปีท่านก็ได้เป็นเจ้า
ม วางศิลาฤกษ์เอ่อเจดีย์อืม ก็
เดี๋ยวสิบหกนี่ท่านก็จะมา
วันที่สิบหกที่จะถึงทำอะไรอะฮะ
ก็ท่านก็มาเยี่ยมพอดีตอนนี้กำลังเทพื้นอยู่นี่
อืม
ก็ทำไปได้เรื่อยๆวัดเอ่อท่าตอนเชียงใหม่
ตอนนี้นี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับอาจารย์ เจดีย์ฮะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้
สามสิบ อืม
แต่ก็ว่าปีเจ็ดศูนย์น่าจะขึ้นยอดได้ขึ้นยอดได้ก็น่าจะเร็วแล้ว
เออครับ
ตอนนี้ก็มีเจ้าภาพเยอะ
อ่าเดี๋ยวผมจะเป็นสะพาน ให้พระอาจารย์อีกอีกแขนงหนึ่งเดี๋ยวเอาวิดีโอนี่แหละก็ บอกคนไป เอ่อท่านที่ดูอยู่นะครับอันนี้ที่เป็นเกาะช้างนะพระอาจารย์
ช้าง
เกาะช้างนี่ขึ้นเรือมานี่ต้องวิ่งถนนมาสุดเลย บ้านมาที่มาจะเป็นเบ้ายังไง
น่าจะ ตอนนี้มันเป็นเบ้าลบลมอ่ะ หน้าหน้าสมัยโบราณเนี่ยเรือมันจะจอดกันเยอะเพราะตรงเนี้ยมันเป็นอ่าวอ่าวลบๆได้พอดี
อื อืมเลยเป็นเบ้า เรียกเบ้าอ๋อ อ่ะก็ พระอาจารย์ ตอนนี้ก็เป็นทางการเนาะ พระครูประหลัดใช่ไหมครับ พระครูประหลัด ลือชัย ธรรมะอะไรนะ
วัฒโน
ธรรมวัฒโนนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัด
เอ่อบางเบ้า
วัดบางเบ้า นะครับได้สร้างเจดีย์ ก็ได้ไปเดิน จาริกเรียกจาริกเนาะ ที่อินเดีย อยู่ก็ได้อธิษฐาน จิตขึ้นมาจะอยากจะสร้างเจดีย์ ไว้เป็น สมบัติพระพุทธศาสนาดูแลพระอาจารย์ก็ได้อธิษฐานก็ได้มานะครับ
ขอให้ ให้เป็นโอกาสเลย
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป
ให้พ่อ
ถ่าย อ่าเก็บภาพตรงที่กำลังจะสร้างเจดีย์แล้วก็ หลวงพ่อที่ได้มา
เทพ มังคลาจารย์
พระเทพมังคลาจารย์ปัจจุบันนี้ใช่ไหม แล้วท่านมาทำอ่า
เทพมังคลาจารย์เป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
ท่านก็มาช่วยแล้วนั้นจริงท่านก็เอากฐิน
ตอนนั้นยังไม่เป็นยังไม่เป็นพระเทพ
ได้มา วางศิลาฤกษ์กับ
ท่านเป็นแล้วพระเทพเป็นแล้วแต่ว่า
อ๋อเป็นแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่เป็นเจ้าคณะ
เอ่อ
ตอนนี้ก็เริ่มสร้าง
จะเรียกยากยากหน่อยญาติโยม
เปลี่ยนชื่อเราไม่รู้หรอก
ก็เนี่ยครับก็เป็นเดี๋ยวผมจะเปิด ภาพแล้วก็เดี๋ยวท่านจะมาเยี่ยมพระอาจารย์อยู่วันที่เท่าไหร่นะ
สิบหก
อ่าถ้าท่านใดนะฮะ มีสายบุญสายญาณก็ มาร่วมสร้างเจดีย์มีชื่อเจดีย์อะไรนะครับพระอาจารย์
ชื่อจริงเนี่ยมัน ถ้าผมมันเรียกง่ายๆก็เจดีย์สีบางเบ้านี่แหละแต่ชื่อจริงมัน
อ๋อ เจดีย์เจดีย์สีบางเบ้า ไปก่อน ยังไม่เป็นทางการนะ
การก็ หลวงพ่อ ตอนนี้ท่านเป็นพระธรรมมั้ง
อืมครับ
วัดศรีสุดารามอ่ะ
อืม
ตอน
ครับ อ่ะเดี๋ยว เราจะไปดูสถานที่สร้างแล้วก็พระอาจารย์จะสร้างยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะวางหมายเลขไว้ ให้กับ ท่านที่ดูเผื่อจะได้โอนเข้ามาแล้วก็ ส่งหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ไว้ในนี้นะครับก็มาสร้างบุญกุศลร่วมกัน นะครับนี่เป็นพระอาจารย์ที่ บวชมาก็ไม่ตั้งใจบวชนะก็เป็น ด้วยการเบื่อหน่าย คือความอยากจะเป็นก็เหมือนว่า
อยากจะรู้
พระพระอาจารย์บอกว่าธรรมะจัดสรรก็เหมือนว่า ก็เป็นบุญเก่า ผมว่าเป็นบุญเก่าด้วยแล้วก็เราเคย เคยบวชเป็นพระเคยดูแลพุทธศาสนามา
มีมันเหมือนกัน
เกิดมาชาตินี้ก็
หลากหลาย
ว่า
คงจะ
เนาะมนุษย์
ง่ายมันมี
คนเราเวียนว่ายตายเกิดเนาะพระอาจารย์
มนุษย์พูดยาก
ก็อาจจะได้มาดูแลศาสนา
เลย พอ
มนุษย์
อีกที
ยิ่งพอบรรลุธรรมก็อยากหาความหลุดพ้นแต่
ไปไหนจิบหายตรง
อืม
นี่ว่า ในพุทธกาลมันก็มีตอนแรกเราก็คิดเนี่ยว่าหาความหลุดพ้นแล้วจะมาสร้างใหญ่โตเนี่ย มันใช่ทางไหม
อืม
แต่พอเราไปเปิดประวัติมันก็มีพระที่ ตอนนี้มันอยู่ที่ใจเราอะ
อา
สร้างด้วยแล้วก็ทำใจให้มันอย่าไปยึดติดมันก็มันก็ไม่มีอะไร
อืม ก็
รู้
ก็บางคนก็เหมือน เหมือนโจมตีกันว่า จะสร้างอะไรเยอะ แต่มันก็ต้องสร้างใช่ไหมครับ มันก็ต้องสร้างบ้าง
อันนี้ผม ถ้าผมไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะๆเนี่ย ผมก็ไม่เอานะตอนนี้เรามองแล้วว่า มีอะไรจะดึงดูดนักนักท่องเที่ยวนักต่างชาติเนี่ยมั่งให้เขาเข้ามาแล้วให้เขาศึกษาธรรมเนี่ย
อ๋อ
จะ
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็เข้ามาเวียนแล้วก็กลับแต่ถ้าเจดีย์เสร็จเนี่ยเรามี
อืม
เนี่ย ไอ้นั่งเป็น เป็นเป็นที่นั่งอาสนะไว้นั่งให้โยมนั่งแล้วก็
ครับ
มี ไอ้คำสอนของ บางคนก็ชอบหลวงปู่ชาบางคนก็ชอบ อ่า
หลวงปู่มั่น
อ่าหลวงปู่มั่นหรือไม่ก็
หลวงปู่ หลวงปู่ทุก ทุก ทุกองค์อะเนาะ ที่ปกติ
ใช่
ที่ ที่มี
ที่ที่มีเกจินะ
ครับ หลวงปู่
ดูหลวงปู่มั่นหลวง
หลวงปู่ดู่
ตาหลวง
หลายหลวงปู่
อ่าก็แล้ว
พระอาจารย์ก็ค่อย
หลวง
ๆ เอามา คำสอนของ
ก็
แต่ละองค์
ก็แล้วแต่ว่า ให้โยมเขาเลือกเองว่าเขาชอบฟังมันเพราะว่าเราจะมีหูฟังให้แล้วก็
โอ้โฮ อ๋อเป็นแปล
จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อาคารอยู่ตรงไหนอะพระอาจารย์
เหมือน
นะ
อาคารเนี่ยใช่ไหม
ทำในนั้นเลย
ไม่เดี๋ยวจะทำในเจดีย์
ไอ้นี่เลย
ในเจดีย์นั่นเลย
อืม ๆ
อ๋อถ้ามาเนี่ยเขาต้องเข้าเจดีย์ทั้งนั้นเนี่ย
อืม ครับ ๆ ๆ
เหมือนวัดที่ไหนนะที่เขาทำที่เข้าไปฟังสวด
แต่มันก็ต่างคนต่างฟังไม่ไม่ตีกัน
อายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิตติยังสรณังคาฉามิตติยังปิสังฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิบุรพารัสมิงปะโพธกุณังบุรพารัสมิ